ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ ประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทล ทุ่มเงิน 50 ล้านบาท เปิดโรงแรมแห่งใหม่ใจกลางเมืองอุดรธานี นายวีระศักดิ์ ศุถชัยสาคร ประธานกรรมการโรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทล เปิดเผยว่า โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทล เป็นโรงแรมประเภทบูติกแห่งแรกในจังหวัดอุดรธานี ได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มลูกค้าระดับนักธุรกิจอีกระดับ จึงมีแนวความคิดเพิ่มโรงแรมเพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยว และกลุ่มประชุมสัมมนาเล็กๆ โดยลงทุนอีก 50 ล้านบาท เปิดโรงแรมประจักษ์ตาซิตี้โฮสเทลขึ้น ซึ่งตั้งอยู่บนถนนโพสี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี ก่อสร้างและเช่าที่ดินราชพัสดุ กรมธนารักษ์เป็นเวลา 30 ปี เป็นโรงแรมที่ผสมผสานระหว่างสแตนดาร์ดและบูติก มีห้องพัก 53 ห้อง ห้องประชุมขนาดความจุ 60-100 คน 1 ห้อง โดยสาเหตุที่ทำโรงแรมประเภทโฮสเทลแห่งนี้ เพราะต้องการบริการให้แก่ลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจที่ต้องการมีที่พักที่มีคุณภาพ สามารถไปติดต่อทำธุรกิจได้ง่าย มีความสะดวกสบาย และเพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียน โดยขณะนี้ได้มีการจัดซื้อที่ดินแปลงที่อยู่ติดกันกับที่ตั้งของโรงแรมประจักษ์ตา ข้างหนองประจักษ์อีก 10 ไร่เศษ เพื่อขยายกิจการด้วยเงินงบลงทุนหลายกว่า 1,000 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นแห่งที่ 3 ในเครือโรงแรมประจักษ์ตา โดยจะเป็นโครงการก่อสร้างโรงแรมระดับ 5 ดาวขนาด 250 ห้อง แห่งแรกของจังหวัดอุดรธานีและในภาคอีสานตอนบน และจะสามารถเปิดกิจการได้ในกลางปีหรือปลายปี 2560 แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ ฮอดอุดร เบิ่งออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน